หลังจากที่รู้ว่านภาหลอกนะคะ นอนเศร้านะคะ ไม่ทำอะไรเลย เอานอนเฝ้ากระเป๋าทีเนี้ย กว่า รู้ว่าหลอกนะคะ ถ้านภาจะไปจริงๆนะคะเขา สังเกตได้นะคะ หนึ่งการแต่งกายของนภานะคะเขาจะสังเกตนะคะแล้วก็นภาจะถือพวงกุญแจ แล้วก็กระเป๋านะคะกระเป๋าถือของนภานะคะ การแต่งกายก็จะเป็นพิเศษนิดนึงนะคะเขาจะรู้โดยสัญชาตญาณนะคะ อย่างเช่นเวลานภาจะไปทำงานนะคะ เขาก็จะวิ่งมาไหว้นะคะยกมือไหว้นะคะแล้วก็ขอไปด้วยนะคะอันนี้นภา แต่งตัวไม่สวยนะคะเขาก็รู้อีกนะคะรู้ว่าโดนหลอกนะคะ อุตส่าห์แต่งตัวอย่างดีนะคะน้องจากัวแต่งตัวอย่างดีนะคะแต่นภาเนี่ยนะคะยังซกมกอยู่นะคะเขาจะรู้แล้วก็เศร้าแล้วนะคะ เขาจะรู้ว่ายายหลอกเขานะคะ ไม่ได้ออกไปข้างนอกนะคะ วันนี้ก็นภาก็ ทำความสะอาดอย่างใหญ่เลยนะคะหาผู้ช่วยมาช่วยนะคะ หาคนมาช่วยนะคะเพราะว่า มันจะมี น้องแมวนะคะ เข้ามาอยู่ก็มีขนด้วยนะคะก็ทำความสะอาดบ้านนะคะ น้องแมวก็นภาก็เอาไป ฝากไว้ที่อื่นแล้วนะคะเปลี่ยนที่อยู่ให้เขานะคะ เพราะว่าหมากับแมวอยู่ด้วยกันไม่ได้นะคะ แล้วก็ ตาน้องพี่โตนะคะอักเสบนะคะเพราะว่า ไม่ทราบสาเหตุนะคะนภาก็ไปทำงานนะคะแล้วก็มี น้ำ นะคะน้ำเหลืองไหลออกจากมุมตานะคะ ก็ถ้าเป็นน้องปังปังกัดนะคะก็คงจะไม่ใช่นะคะเพราะว่านภาก็เฝ้าอยู่นะคะ ก็ไม่รู้ว่าเขาโดนอะไรนะคะ เลยเอาไป ให้หมอรักษาก่อนนะคะแล้วก็ไป เปลี่ยนที่อยู่นะคะในที่ปลอดภัยนะคะ เป็นบ้านอีกหลังของนภานะคะ ที่นภาไปอาศัยอยู่นะคะ กลัวเศร้าแล้วนะคะ น่าสงสารค่ะ ก็คงอยู่แต่บ้านตลอดทั้งวันนะคะอยู่แต่บ้าน5 วันนะคะก็อยากไปเที่ยวบ้างนะคะเพราะว่าเฝ้าบ้านนะคะ น้องเขาจะชอบติดสอยห้อยตามไปกับนภาค่ะ จ๊ะเอ๋ เสียใจเหรอลูก นอนเศร้าแล้วนะคะ เหงาละสิ เสียใจเหรอลูก เสียใจ นะคะน้องเขานะคะ เป็นหมาที่ขี้แยนิดนึงนะคะถ้าเขาเศร้าใจนะคะ เขาก็จะร้องไห้นะคะ อันนี้ก็รู้สึกเศร้าเฉยๆนะคะ ถ้าขี้อ้อนหรือว่าผิดหวังมากๆนะคะ น้ำตาจะไหลอาบแก้มเลยนะคะ อย่างเช่นน้องฮาเล่เสียนะคะ เมื่อก่อนนะคะ ไม่ถูกกันนะคะ พอจะเอาเขานะคะ เอาฮาเล่นะคะ ไปฝังนะคะ เขาก็จะหวงไม่ให้หมาตัวอื่นมาใกล้นะคะ ปกติเราไม่ถูกกันนะคะ ไม่ให้มาใกล้ฮาเล่ ใกล้ศพฮาเล่นะคะ น้ำตาเขานะคะ ไหลเยอะมากนะคะ ท่วมแก้มเลยนะคะ แต่ช่วงนั้นนะคะ ยังเป็นช่วงที่ โควิดนะคะ นภายังไม่เคยทำคลิปมาก่อนนะคะ ก็เลยไม่ได้บันทึกไว้นะคะ เพราะว่านภาก็ร้องไห้เหมือนกันนะคะ ก็เสียใจนะคะ ก็ไม่มีกระจิตกระใจที่จะไปทำคลิป นะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เศร้าสะเทือนใจนะคะ ฮาเล่ก็เป็น น้องหมาที่นภารักมากที่สุดนะคะ ในชีวิตนะคะ เหมือนกับลูกคนหนึ่งเลยนะคะ ฮาเล่ก็เลี้ยงมาคู่กันกับจากัวนะคะ มาก่อนเอาจากัวนะคะ มาเป็นเพื่อนฮาเล่เฉยๆนะคะ จริงๆแล้วนะคะ เพราะว่าฮาเล่พิการนะคะ จากหมาใหญ่กัด ก็ช่วยตัวเองไม่ได้ กินก็ต้องป้อนนะคะ ทั้งอึทั้งฉี่นะคะ เขาอยู่กับนภานะคะ นภา ประคับประคองมาเป็นเวลา 3 ปีนะคะ ก็เลยทำให้ผูกพันทำให้นภาเนี่ยเข้าใจชีวิตหมานะคะ เป็นที่มาสาเหตุที่ว่า นภาเนี่ยทำไมถึงรักน้องหมานะคะ ทั่วไปนะคะ ทำให้นภานะคะ เข้าใจความรู้สึกนะคะ ความผูกพันกับน้องหมานะคะ แล้วก็ทำให้รักน้องหมา เห็นน้องหมาที่ไหนนะคะ นภาจะวิ่งไปหานะคะ เพราะว่านภาเข้าใจความรู้สึกของเขานะคะ เวลาเขาหิวนะคะ ทำไมนภาถึง อดนะคะ อดเพื่อที่จะให้เขานะคะ ในบางครั้งนภาก็มีขนมติดไปที่รถนะคะ ก็ ยอมเสียสละให้เขาไปนะคะ เป็นขนมที่โปรดปรานอร่อยของนภานะคะ ความหิวของเขานะคะ ก็คือ สิ่งที่เราที่พอชดเชยได้นะคะ ที่เราพอแบ่งปันได้นะคะ นภายอมอดเพื่อเขานะคะ เพื่อน้องหมาที่นภาพบเห็นนะคะ มันมีที่มาว่าทำไมนะคะ นภาถึงรักน้องหมานะคะ จากการเลี้ยงฮาเล่ค่ะ กัวครับ หนูตื่นได้แล้วลูก หนูเศร้าใจใช่ไหม หนูเห็นคุณยายแต่งชุดไม่สวยใช่ไหมลูก เดี๋ยว คุณยายไปหิ้วกระเป๋าแล้วนะคะ เดี๋ยวนภาจะไปหิ้วกระเป๋านะคะ ว่าเขาจะมี ปฏิกิริยาอย่างไรนะคะ เป็นกระเป๋าถือของนภาค่ะ ตื่นแล้วนะคะ นี่คือกระเป๋านภาค่ะ ลุกแล้วนะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย บายลูก เขาไม่สนใจเลยค่ะท่านผู้ชม เพราะว่านภาพูดอยู่ใกล้ๆเขานะคะ เขาจะรู้เรื่องนะคะ ว่านภาพูดอะไรนะคะ ว่ากระเป๋ายายลูก กระเป๋าแล้วนะ เขารู้เรื่องนะคะ โดยปกติแล้วนะคะ ถ้าหิ้วกระเป๋านะคะ เขาก็จะวิ่งลนลานมากับนภาค่ะ อันนี้เขานอนฟังอยู่นะคะ ก็รู้ว่านภาพูดอะไรค่ะ นะคะ น้องเขาเป็นหมาที่ฉลาดนะคะ เป็นอันว่าหลอกเขาไม่ได้นะคะ ก็เห็นนภาแต่งตัวไม่สวย แล้วก็ ไปพูดนะคะ ให้เขาได้ยินนะคะ เขารู้ว่านภาพูดกับคนอื่นนะคะ น้องเขาเป็นสัตว์ เป็นน้องหมาที่ฉลาดมากค่ะ ป๋า ไปได้แล้วนี่ เห็นไหมกระเป๋าคุณยายน่ะลูก เห็นไหม ไม่สนเลยนะคะท่านผู้ชม รู้เรื่องค่ะ รู้เรื่องเศร้าใจ รู้ว่ายายหลอกหนู ยายหลอกหนูใช่ไหมลูก น่ะ นอนเฉยเลยไม่สนใจเลย ก็คง นะคะ อันนี้เป็นการทดสอบว่า น้องหมานะคะ เขารู้เรื่องเหมือนคนนะคะ รู้ว่านภาหลอกแล้วนะคะ หลอกแต่งตัวแล้วก็หลอกพายกระเป๋านะคะ ก็เศร้าใจเหมือนเคยนะคะ ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ท่านผู้ชม ขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ